สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์ ชุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้เรียกว่าเราก็ยังคงต่อเนื่องนะคะอยู่ในธีมของวันไตโลกนั่นเองค่ะเราก็จะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตแล้วก็กิจกรรมในวันไตโลกนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะแล้วก็วันนี้ท่านมาในนามของอนุกรรมการป้องกันโรคไตเรื้อรังของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะขอต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงธนันดาตระการวณิชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามานะคะอาจารย์นะคะซึ่งวันนี้เราคุยกันสบายๆถึง
พบกันอีกแล้ว <chuckles> ค่ะ
เรื่องของกิจกรรมวันไตโลกกันด้วยนะคะและที่สำคัญคือเราจะมีประชาสัมพันธ์กิจกรรมยังไม่หมดใช่ไหมอาจารย์ถึง
ค่ะ ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
แม้วันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาเราก็มีการจัดกิจกรรมไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังแต่มีกิจกรรมที่ใครที่พลาดไปวันที่
ค่ะ ค่ะ
12 หรืออยากจะร่วมอีกมีอีกใช่ไหมคะอาจารย์กิจกรรมอะไรคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะมีวันที่ 1 เมษายนนะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์เช้า
ค่ะ
ก็จะมีการวิ่งเพื่อสุขภาพไต พอดีปีนี้ค่ะ
อืม
ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Congress ของ Nephrology ซึ่งหมายถึงว่าเป็นการประชุมแพทย์โรคไต
ค่ะ
ซึ่ง ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลย
ทั้งโลกใช่ไหมคะโอ
แล้วก็จะมาจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ
้ ว้าวโอ้โฮ
เป็นงานที่ใหญ่มากที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในงานนี้ก็จะ มีการประชุมอยู่ 3 วันนะคะ ซึ่งวันที่
อืม
1 เนี่ยตอนเช้าเลยนะคะ ก็จะมีการวิ่งเพื่อสุขภาพไตโดยก็จะมีเราจะรณรงค์ให้จะมีคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของต่างประเทศรวมทั้งของไทยด้วยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
จะมาวิ่งกันเพื่อ เน้นเรื่องการรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันโรคไตด้วยค่ะ
ก็คือกิจกรรมวิ่งนี้ก็คือมีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานแล้วก็ผู้ที่มาประชุมแต่ก็สามารถให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เปิดให้ทุกคนเลยค่ะ เราเปิดให้ประชาชนได้มาร่วมกัน
อ๋อ
วิ่งเพื่อสุขภาพไตด้วยนะคะ
ค่ะก็คือกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่1เมษายน
ค่ะ
ก็คือทุกคน
สวนเบญจกิติค่ะ
ค่ะทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะคะ
ค่ะ
โดยสามารถสมัครได้เดี๋ยวจะมีขึ้นรายละเอียดภาพแล้วจะมี QR code ให้ด้วย
ใช่ค่ะให้สมัครนะคะ ก็จะ
ค่ะ
มี ค่าสมัคร 500 บาทนะคะ วิ่ง 3 ระยะนะคะ
ค่ะ
ราคาเท่ากัน
ค่ะ
ก็จะมี 1.8 3.6 แล้วก็ 5.4 นะคะ
อ๋อ
ซึ่งสวนเบญจกิติก็เป็นสวนใจกลางกรุงเทพ แล้วก็
ค่ะ
สวยงามมากทัศนียภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งรอบสระน้ำแล้วก็มีเข้าไปในสวนด้วยนะคะ ก็แต่เช้าเลยค่ะ
อืม
ตี 5:30 นะคะ ก็จะมีเสื้อ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะเสื้อวิ่งก็จะสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็มีเหรียญ
ค่ะ
มีรางวัลเมื่อเข้าเส้นชัยด้วยนะคะ
มีรางวัลให้มากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือค่าสมัครคือ500บาทไอ้ทีตอนสมัครอาจจะแบบโอ้ซ้อมไม่เยอะอาจจะไว้ที่
ค่ะ
1.8 ก่อน แต่ว่ามีเวลาเตรียมตัวอาจจะเวลาวิ่งจริงอาจจะ5กิโลก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ <chuckles>
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
อุ๊ยเสื้อสวยมากค่ะอาจารย์นี่คือ
สวยนะคะ
สำหรับผู้ที่สมัครวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สีนี้แบบ in trend ฮิตมากค่ะแบบ
ค่ะแล้วก็จะมีตราของการประชุมตราวันไตโลกด้วย
อ๋อ
เพราะว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานสัปดาห์วันไตโลก ซึ่งยังมีความต่อเนื่องกันอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 1 เมษาแล้วสามารถสมัครได้ถึงเมื่อไหร่คะอาจารย์ที่จะร่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ สมัครได้ถึงก่อนหน้าวันงานเลยนะคะ แล้วก็ไปรับเสื้อได้
อ๋อ
1 วันก่อนวันงานที่ในบริเวณสวนเบญจกิตินะคะ
อ๋อไปรับเสื้อที่นั่นได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นี่ค่ะคุณผู้ชมขานี่นะคะ
มี QR Code นะคะ
เพียงนะสแกนตรงนี้ได้เลยนะคะนี่หน้าจอนี้ได้เลยหรือว่าจะ
สแกนได้เลยค่ะ
search Google ก็ได้รูปนี้น่าจะมีอยู่ใน Google ด้วยนะคะก็จะได้
ค่ะ
search ง่ายๆก็คือค่าสมัครนะคะ500บาทค่ะก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ทั้ง3ระยะไม่ว่าจะเป็น 1.8 กิโลเมตร3กิโลเมตรหรือว่า5กิโลเมตรก็ได้นะคะเห็นบอกว่า
ค่ะ
เสื้อที่วิ่งก็คือเสื้อสีดำดำสีเขียวเมื่อสักครู่นี้
เขียวเข้ม เขียวเข้มค่ะ
เขียว ดำเขียวเขียวเข้มเมื่อสักครู่นี้ที่จะสวยๆหน่อยนะคะแต่ว่าเสื้อสีขาวที่ขึ้นให้เนี่ยเป็นเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
finisher
ใช่ค่ะ มีตุ๊กตาหมี
พิเศษ
แล้วก็อาจจะมีรางวัลอื่นๆหลายรางวัลใช่ค่ะ
อื่นๆอีก นะคะมาเพิ่มให้มีหมวกมีเสื้ออันนี้เป็นพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าเส้นชัยนะคะ50ท่านแรกในเบื้องต้นนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมีเพิ่มอย่างอื่นขึ้นมาอีกในใกล้ๆอีกทีหนึ่งก็ยังได้นะคะนะคะนี่เป็นกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมได้นะคะในวันที่1เมษายนที่จะถึงนี้นะคะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ไปออกกำลังกายกันค่ะ
ค่ะ สมัครได้เลยนะคะเช้าๆค่ะ <chuckles>
สมัครได้เลย ค่ะถือว่าออกกำลังกายใครซ้อมไม่เยอะ 1.8 ชิลมากเดินเล่นชิลมาก
เราจะไหวไหมเนี่ยตัวเรา ไหวนะคะ
ที่เขาสมัคร 1.8 ไปก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> กำลังดีค่ะ <chuckles>
กำลังดีค่ะแบบว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ
ค่ะ
เริ่มวิ่งคือปล่อยตัวกี่โมงคะอาจารย์ขา
ตี 5:30 ค่ะ
เอาตี 5:30เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่เวลากิจกรรมก็จะชอบมีแบบออกกำลังกายพาวอร์ม
วอร์มก่อนยืดเหยียดก่อนนะคะ
พาวอร์มพาอะไรกันก่อนนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีตี
ค่ะ
5:30วิ่งเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมีการปล่อยตัวกันอะไรก็ไปสบายๆนะคะยังไงก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คืองานวิ่งนะคะ Fun Run นะคะ
ใช่ค่ะ
วิ่งเพื่อสุขภาพเนื่องในวันไตโลกนั่นเองในวันที่1 เมษายน
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอ 8 โมงก็จะมีการประชุมในศูนย์สิริกิติ์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ในตอนนั้นจะมีงานสัปดาห์หนังสือด้วย
อ๋อ
คือไปทีนึงก็ได้เที่ยวหลายงาน
ได้เที่ยวหลายงาน
ค่ะ
อ๋อแล้วงานประชุมนี้มีนิทรรศการให้เข้าร่วมรับความรู้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการอาจจะมีช่วงเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องวันไตโลกอยู่ในนั้นนะคะ
อา
แล้วก็
ถ้าใครอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมหรือหาความรู้อะไรก็ได้ด้วยนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ ค่ะ แต่กิจกรรมจริงๆเนี่ยเราได้จัดไปแล้วเมื่อวันที่ 12 มีนา เดี๋ยวจะสรุปว่า เราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ
อา โอ้นี่แหละค่ะนี่วันนี้เราจะได้คุยกับอาจารย์นี่อยากจะรู้เลยค่ะว่าวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาในงานกิจกรรมวันไตโลกเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งวันที่ 12 มีนาคมเนี่ยเราจัดการที่ไหนนะคะอาจารย์คะ
ที่ลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 1 ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้จัดมาสัก
ค่ะ
2-3 ปีเนื่องจากโควิดนะคะปีนี้เป็นการจัดกิจกรรม
ค่ะ
onsite เต็มรูปแบบนะคะก็มีเปิดตรวจสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการให้สาระความรู้ทั้งเป็นบูธนะคะเดี๋ยวจะมีรูปที่ประกอบให้ดูนะคะ
ค่ะ
จะมีบูธที่แสดงถึงอาหารลดเค็มอาหารที่สำคัญจำเป็นสำหรับคนไข้โรคไต
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องการลดพุงด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อออกกำลังกายใช่ไหมคะ <laughs>
แล้วก็มีการเครื่องวัดมวลสาร
อืม
นะคะของร่างกายมวลสารน้ำก็เป็นเครื่องใหญ่แล้วก็มีความแม่นยำใช่ค่ะ
เขาก็จะดูว่าไขมันเท่าไรน้ำเท่าไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกระดูกเท่าไร
ใช่ค่ะมีตรวจความดันเจาะเลือดตรวจปัสสาวะนะคะแล้วก็มีอายุรแพทย์กับ
อา
โรคไตกับพยาบาลโรคไตไตเทียมเนี่ยมาให้คำแนะนำตลอดงาน
ค่ะ อื
นะคะก็จะมีตอนนี้เราก็มีแขกต่างชาติมาเยอะเลยนะคะเพราะจะเห็นว่าตั้งแต่เปิดประเทศละ
ม อืม อา
แล้วเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นห้างใหญ่ใจกลางเมือง
ค่ะ
พิธีเปิดก็โดยท่านผู้ว่าราชการนะคะ
อ๋อ
ท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ให้กรุณามาเปิดงานนะคะแล้วก็
ค่ะ อื ม
เดินชมนิทรรศการของเรานะคะท่านก็อันนี้ก็ท่านที่ปรึกษาผู้ว่าก็คือ ท่านอาจารย์อนุชจิตนันท์นะคะก็มา
อาอาจารย์อนุ <chuckles> ของพวกเรานี่เอง
แล้วก็มีท่านนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยแล้วก็ท่านกรรมการบริหารอาจารย์สุฤทัย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ประไพพิมพ์นะคะอะไร
ท่านผู้ว่าน่าจะเป็น idol ในเรื่องของการออกกำลังกายได้ดีมากเลยนะคะ
อาจารย์ศิริรัตน์ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> วิ่งทุกวัน
ค่ะท่านก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคไตด้วยนะคะ
อื ม
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเสวนานะคะเสวนาเรื่องการ
อื ม
ฟังสื่อที่ถูกต้องบางทีเราก็อย่าไป
อาสำคัญมาก
ชัวร์ก่อนแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะสื่อมีอิทธิพลต่อคนจริงๆคนบางทีไม่ได้ไปหาแพทย์ก็
ค่ะ อืม
search Google เอาเนี่ยแหละ
ค่ะ
หรือว่าอะไรบางทีก็ได้รับข้อมูลที่ดีๆหรือว่าบางทีก็งงๆนะคะอะไรๆ
Forward line ค่ะ <laughs> อืม
<laughs> นะคะแล้วก็ มีการที่เสวนาจาก แพทย์มี การสาธิตการทำอาหารโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ
ค่ะ อืมน่ารัก
มีการแนะนำการออกกำลังกายโดยคุณแอนทองประสมโหอันนี้
ค่ะ โอ้โฮนี่ก็อีกหนึ่ง idol เลยอะ
ใช่ค่ะสนุกมากๆเลยนะคะรวมทั้งตอน
เออ
session ทำอาหารก็สนุกมากๆมีอาหารที่ให้ชิมให้แขกชิมก็มีแต่คนชมว่าอร่อย
ค่ะ อ๋อก็คืออร่อยและก็ดีต่อสุขภาพจำได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาทุกครั้งอาจารย์จะบอกเลยว่าคนจะคิดว่าอาหารสุขภาพหรือยิ่งอาหารโรคไตต้องจืดแล้วก็ไม่อร่อยแต่อาจารย์บอกอร่อย
นะคะ
อร่อยเชียว
ค่ะ แล้วก็มีศิลปินดารานะคะมีคุณเจมส์มากับคุณน้องพายลินรินลดาจากช่อง 3 นะคะเพราะว่ากำลังเล่นละครเพราะรัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ กำลังเล่นเลยเพราะรักเลยกำลังอินเลย
ก็มาแชร์เรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองเป็นยังไงการใช้ชีวิตในกองถ่ายดาราดูแลสุขภาพยังไงถึง
ค่ะ
fit and firm นะคะน้องๆก็มาให้ความรู้นะคะมา
อืม ค่ะ อืม
แชร์ประสบการณ์นะคะ
อุ๊ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูกำลังให้ความรู้เรื่องผักปรึกษาเรื่องผักแน่เลยน่ารักจัง
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็มี นอกจากนั้นก็จะมี วงดนตรีมาสลับนะคะก็จะมีวงของC30
ค่ะ
นะคะของนักศึกษาวตทรุ่น30วง
อืม
Band of the Brothers นะคะซึ่งแบบมีชื่อเสียงมาก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วก็วง O Dog วง O Dog ก็เป็นวงที่เป็นหมอเกือบจะทั้งวงเลยนะคะ
อันนี้ก็ดังในสื่อโซเชียลมากเลยค่ะวัยรุ่นกรี๊ด
ดังมากเลยใช่ค่ะแล้วก็ มีนักร้องรับเชิญนะคะคุณโน้ตสรันก็น่าจะมีภาพอยู่นะคะซึ่งโอ้โหร้องแบบดังไปทั้งฮอลล์นะคะอาจจะถึงพารากอน
อา ค่ะ อันนี้มันมืออาชีพสุดๆค่ะ
แล้วก็ น้องซินนะคะก็ซินภัทรพรซึ่งเป็นอาจารย์สอนดนตรีอยู่ที่ดุริยางคศิลป์แล้วก็เคยแข่ง
ค่ะ
X Factor
อืม
ก็มาร้องก็แล้วก็มีวงสวนพลูคอรัสซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นวงระดับโลกนะคะ
อื ม
ก็เต็มแน่นเลยนะคะถึง
อืมบันเทิง
เย็นเลยบันเทิงแล้วก็ให้สาระไปด้วยแล้วก็มีช่วงเสวนา <clears throat> ตอนบ่ายเกี่ยวกับเรื่องโควิด
ค่ะ
คนไข้โรคไตที่จะต้องไปเจอโควิดจะเป็นยังไงบ้างจะต้องไปฉีดวัคซีนไหมจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ในนี้หมดนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะพูดถึงเรื่องของโควิดตอนนั้นก็มีเป็น
อือฮึ
<tsk> เขาเรียกเรายังไม่ค่อยรู้จักอะไรมากนะคะผู้ป่วยโรคไตก็ได้รับผลกระทบเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นภัยพิบัติอันหนึ่ง
ใช่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกับกันอาจารย์ต่อด้วยนะคะในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ภัยพิบัติเพราะว่าจริงๆเรื่องของ คำขวัญของวันไตโลกปีนี้มันก็คือมีเรื่องของใช่ไหมคะตระหนักภัยใส่ใจ
ตระหนัก <chuckles> ใส่ไตป้องกันไว้
<laughs> ยาวมากปีนี้
เน้นกลุ่มเสี่ยงจำได้ไหมไม่ค่อยได้
ปีนี้ยาว <laughs> คือมันมีเรื่องของภัยพิบัติอยู่
<clears throat> ค่ะ
ในคำขวัญด้วยเพราะว่าเอาจริงๆคือเหมือนโลกเราช่วงนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทั้งโลกมันมีภัยพิบัติอื่นๆมากเลยแต่ว่าที่หนักสุดก็คือน่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ตุรกี
ตุรกีที่ช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวนะคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ยโอเคมันทั้งโลกแล้วมันเป็นเรื่องของโรคเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ใกล้ใกล้ใกล้เรื่องโรคไตผู้ป่วยอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะสัมพันธ์กับโรคไตได้ยังไงเพราะว่าอาจารย์เคยแง้มมาแล้วคือคุยกับอาจารย์ไว้คราวก่อนนู้นจะพูดถึงเรื่องของว่าแผ่นดินไหวก็ทำให้เกิดโรคไตได้นี่ที่จุ้งก็เลยบอกอุ๊ยทำไมแผ่นดินไหวถึงทำให้มีการเกิดเรื่องของโรคไตหรือมีผู้ป่วยโรคไตเกิดขึ้นได้อันนี้อยากได้ความรู้มากเลยค่ะอาจารย์
<clears throat> ค่ะ เพราะเวลาตึกถล่มเนี่ยจะหล่นไปทับคนซึ่งก็ติดอยู่ใต้ซากตึกใช่ไหมคะกล้ามเนื้อร่างกายก็จะถูกทับ
ค่ะ อ๋อ
พอถูกทับปุ๊บกล้ามเนื้อก็จะสลาย
เพราะเขาไม่ขยับใช่ไหมคะอ๋อ
แล้วยิ่งถูกทับไปนานๆใช่ค่ะสลายเหมือนกับคล้ายๆกับเหมือนคนออกกำลังกายหนักๆนะคะก็จะมีกล้ามเนื้อสลายนะคะซึ่งพอกล้ามเนื้อสลายปุ๊บก็จะปล่อยสารที่อยู่ในกล้ามเนื้อก็จะเป็นพิกเมนต์เม็ดสีสารโปรตีนต่างๆซึ่งจะไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตกอยู่ที่ไตแล้วก็เกิดพิษกับไตเกิดการอุดกั้นที่ไตนะคะก็จะมีไตวายเฉียบพลันร่วมกับที่คนไข้ติดอยู่ในใต้ซากตึกไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ทานน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะขาดสารอาหารสารน้ำไตก็จะ
อ๋อ
วายเฉียบพลัน นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกู้ภัยเอาขึ้นมาได้ต้องรีบให้น้ำเกลือเพื่อกับไล่กับสารพิษพวกนี้ออกไปเลย
อ๋อ อ๋อ
นะคะแล้วก็บางทีถ้าไม่ทันก็ต้องคือถ้าเกิดเข้าสู่ระยะไตวายเฉียบพลันไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปฟอกไตชั่วคราว
ฟอกไตเลย
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งบางทีนึกไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้คนจะนึกไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุกระดูกกระเดิกหักอย่างงี้ไม่คิดว่าจะมีภาวะของการไตวายเฉียบพลันเกิดขึ้นจากภัยพิบัติแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะมีได้ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยโรงพยาบาลก็ต้องรองรับมีเครื่องฟอกไตให้เพียงพอต้องดูแลไตของคนไข้ที่มีภัยพิบัติในช่วงนี้ด้วยนอกจากนั้นคนไข้อาจจะมีการติดเชื้อเพราะว่ากระดูกหักมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีแผลเปิดมีการติดเชื้อจากแผลจากปอดอักเสบจากอะไรพวกเนี้ยการติดเชื้อก็ทำให้มีไตวายเฉียบพลันได้
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไตก็เป็นอวัยวะที่มาลงที่สุดท้ายตลอด
ทุกอย่างเลย
ทั้งๆที่ไตเขาดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ไตเขาดีอยู่เดิม
คนปกติเลยแต่พออยู่ในภาวะแบบนี้หรือว่าติดอยู่ที่ซากตึกหรือติดอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่ขยับตัวไม่ได้แล้วก็ถูกอะไรบางอย่างทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บก็จะเกิดภาวะไตวาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ การสลายของกล้ามเนื้อก่อน
การสลายของกล้ามเนื้อทีนี้ถ้าเป็นคนปกติที่อาจารย์บอกว่าถ้าออกกำลังกายเยอะๆแล้วมีการสลายของกล้ามเนื้ออันนั้นคือไตเขาก็ไม่วายเพราะว่าเขาได้ดื่มน้ำอะไรอย่างงี้เหรอคะอาจารย์
ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเพราะเราก็เคยเจออย่างเช่นคนที่ฝึกหนักๆหรือว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะคะปั่นจักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอว่ามาด้วยเริ่มต้นก็อาจจะมาด้วยปวดกล้ามเนื้อยกขาไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ปัสสาวะน้อยลงปัสสาวะเป็นสีโค้ก
โอ
ก็เหมือน้กันก็คือเป็นสารพิษที่ไปที่ไตเนี่ยแหละค่ะแล้วขับออกมา
อ๋อ ค่ะ
ก็จะคล้ายๆสาเหตุจะเหมือนคล้ายๆกัน
อืมแต่ว่านั่นคือก็อาจจะพอเริ่มมีอาการรีบมาพบแพทย์ก่อน
นะคะพยาธิสภาพ เพราะว่ามันคือมันเป็นที่สลายใช่ค่ะแต่เราอันจะพบแพทย์ได้ดีกว่าซึ่งอันนี้มีคนที่แบบภัยพิบัตินี้ก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก
ค่ะ ที่อ๋อเพราะว่าเขาอยู่ติดอยู่ตรงนั้นเลย
มันต้องขุดไปให้เจอ
นะคะก็เลยเจอภาวะอันนี้เกิดขึ้นได้
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ก็คืออาจารย์คะสักแล้วก็แล้วแต่เคสใช่ไหมกำลังจะถามว่ามันกี่วันถึงจะแบบมีภาวะไตวายต้องติดอยู่กี่วัน
คนเราก็ขาดน้ำได้จริงๆก็3วัน5วันก็ไม่เกินนี้นะคะไตก็วายแล้วนะคะ
อ๋อ อืมอืมเป็น
ก็กะว่าเราจะ rescue คือเข้าไปช่วยคนไข้ได้เร็วแค่ไหน
อืมเพราะว่าเห็นในบางที่เขาก็เริ่มว่าถ้า10วันเขาก็เริ่มที่จะเหมือนเริ่มเหมือนเขาเรียกอะไรเริ่มพักกันหาผู้รอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนี้ก็คือมีความ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นภัยพิบัติที่คือนอกจากโควิดแล้วก็จะมีพวกเนี้ยนะคะ
ค่ะ
พวกภัยธรรมชาติที่แบบโดนทีเป็นหมื่นๆคนบางทีเราก็รับไม่ไหวว่าในสมมุติว่าเกิดอยู่ในเมืองหนึ่งใช่ไหมคะโรงพยาบาลเขามีศักยภาพรับคนไข้ได้เท่านี้ก็จะลำบากเหมือนกัน
ค่ะ อา อืม
ซึ่งทั่วโลกก็เห็นใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปนะคะเพราะว่าแบบไม่มีใครคาดคิดอะไรก็เกิดได้
ค่ะ ค่ะซึ่งตัวเลขค่อนข้างเยอะมากจริงๆเลยนะคะอาจารย์ก็ติดตามก็รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มในเรื่องของโรคไตด้วยว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยก็จะสามารถเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนจะรู้สึกอ้าวไม่เห็นจะเกี่ยวกับไตเลยมันจะเป็นกระดูกหักไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นกล้ามเนื้อถูกทำลายแล้วก็สลายทำให้ไตวายเฉียบพลันได้
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือผลกระทบของภัยพิบัติในเรื่องของ พายุเขาเรียกอะไรนะคะเป็นผู้แผ่นดินไหวแล้วก็มีตึกถล่มจริงๆถ้าพายุเข้าแล้วก็ตึกถล่มก็ได้เหมือนกันโดนเหมือนกันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าที่หนักๆที่เราเจอมาก็คือภัยพิบัติใหญ่ก็คือโควิด-19
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้กระทบกับโรคไตเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศตุรกีแล้วนะคะเพราะว่าแต่ตอนนี้ก็ยังดีที่ว่าความรุนแรงลดลงเพราะเรามีวัคซีนดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีวัคซีน
ค่ะ
bivalent เข้ามาแล้ว
ยังไงคะอาจารย์
<clears throat> เป็นวัคซีนที่กันตัวโอไมครอนสายพันธุ์ใหม่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทุกโรงพยาบาลตอนนี้มีให้ฉีดแล้วนะคะ
อื
ทางวชิระก็มีสถานีกลางบางซื่อก็มีสามารถที่จะเข้าไปฉีดได้
ม อืม อืม
นะคะ ก็คือว่าใครที่ติดโควิดมาเกิน 6 เดือน หรือว่า
ค่ะ
วัคซีนเข็มสุดท้ายเกิน 6 เดือน
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้ามีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือโรคคนไข้โรคไตเราเนี่ยแหละค่ะ
อื
ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยนะคะ
ม อืมไอ้ตัว Bivalent ใหม่มาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องไปดูว่าคุณพ่อเกิน6เดือนหรือยังเพราะว่า
มาแล้วค่ะ
สูงอายุ
ใช่ค่ะ
70 กว่าก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงมากเหมือนกันน่าจะต้องไปรับอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็บางทีคนไข้ก็จะกลัวว่าเป็นโรคไตเนี่ยโรคเยอะไม่อยากจะฉีด แต่จริงๆโรคไตถ้าติดโควิดอาการจะหนักกว่าโรคอื่น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโชคดีที่ตอนนี้เราไม่เหมือนตอนเดลต้าที่อาการนั้นรุนแรง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ก็จะ ลดความรุนแรงลงไปได้เยอะก็เหมือนไข้หวัดธรรมดา
ค่ะก็หนึ่งก็คือเราก็เริ่มมี
ค่ะ
เหมือนกับมีภูมิจากการฉีดวัคซีนอะไรกันมาแล้วสักพักแล้วด้วยนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผู้ป่วยโรคไตกับโควิดเนี่ยถือว่าไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะนึกไม่ถึงแต่ว่าพอดีเราทำงานเกี่ยวกับทางมูลนิธิกับทางสมาคมก็จะเห็นเลยว่าเวลามียอดผู้ป่วยที่เสียชีวิตของแต่ละวันในของโควิด-19 จะมีผู้ป่วยโรคไตด้วยเสมอค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรคไตเป็นจะมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคต่างๆเนี่ยต่ำอยู่แล้วนะคะ immune ต่ำเพราะฉะนั้นเป็นอะไรก็จะลงปอดง่ายอะไรเงี้ยหายยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็นความโชคดีที่ว่าสายพันธุ์มันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นโรคประจำถิ่นไปความรุนแรงก็ลดไปแต่ก็ไม่อยากให้ประมาทนะคะก็อยากจะเน้นให้คนไข้ไตก็รักษาระยะห่างล้างมือนะคะออกไปในที่คนเยอะๆก็ใส่แมสนะคะฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำได้เต็มที่
ค่ะก็กันไว้ก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสายพันธุ์อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสายพันธุ์อยู่ดีๆก็เดี๋ยวเกิดวันดีคืนดีแบบฟิตเปลี่ยนสายพันธุ์แบบสร้างใหม่อะไรอีกอะไร
นะคะ <chuckles> กลัวว่าจะรุนแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นไปได้ให้รู้ว่าคนไข้โรคไตเนี่ยจะมีภาวะที่ภูมิน้อยกว่าคนปกติและเห็นวันนั้นที่เคยคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าวัคซีนก็ขึ้นยากกว่าคนปกติด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกอะไรคะภูมิคุ้มกันเวลาฉีดวัคซีน
ค่ะ ใช่ค่ะ ภูมิใช่ค่ะภูมิจะไม่ค่อยขึ้น
อา
นะคะเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากโควิดแล้วก็จะมีโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมคะ
ที่ตอนนี้ก็เป็นเยอะเพราะฉะนั้นไข้หวัดใหญ่ก็ต้องฉีดทุกปีด้วยนะคะ
อ๋อ อื
ก็เน้นว่าให้ไป
ม
ดูพร้อมกันไปเลย
นะคะงั้นก็ต้องฉีดสำหรับผู้ป่วยโรคไตนี้คือควรต้องฉีดอย่างมากเลยเพราะว่าภูมิเนี่ยน้อยกว่าคนปกติอยู่แล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แถมเวลาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยภูมิก็ไม่ขึ้นเท่าคนปกติด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เน้นในการเสวนาไปเมื่อวันที่ 12 พอดีพูดเรื่องนี้เองก็เลยคุยว่าเราอยากจะให้คนไข้เนี่ยตระหนักแล้วก็ป้องกันไว้มันก็เป็นการป้องกันที่เรามียาป้องกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัคซีนไม่ได้ขาดแคลนเหมือนตอนเมื่อสมัย2ปีก่อนนะ
ค่ะ
นี่ทุกคนก็สามารถเข้าถึงได
เข้าถึงได้ขอให้สละเวลา
้ รัฐบาลก็จัดให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะสละเวลามาฉีดกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้น่าจะไม่มีความกังวลหรือความกลัวอะไรแล้วไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของตัววัคซีนว่าเอ๊ะกินยาเยอะที่อาจารย์ว่าเอ๊ะผู้ป่วยโรคไตตอนนี้กินยาเยอะแล้วไม่อยากฉีดแล้ววัคซีนฉีดมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
<chuckles> ค่ะเพราะตอนนี้คนก็ฉีดกันเยอะแล้วก็เราก็รู้จักโรครู้จักวัคซีนเยอะขึ้นก็ต้องลดความกลัวหรือว่าความไม่แน่ใจลงนะคะ
ค่ะ ค่ะเกณฑ์ยังเป็น6เดือนไหมคะอาจารย์สำหรับผู้ป่วยโรคไตอ๋อได้เหมือนกันนะคะอาจารย์นะคะเพราะจริงๆเนี่ยตอนโควิดเนี่ยแบบสงสารผู้ป่วยโรคไตมากเลยเห็นว่ามีช่วงที่แม้กระทั่งผู้ที่ต้องไปฟอกเลือดล้างไตพอมีการติดเชื้อติดโควิดเขาก็จะปิดไม่ให้เข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฟอก
6 เดือนค่ะอาจารย์ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หาที่ฟอกยากใช่หาต้องลดการฟอกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาไปนอนฟอกก็จะอยู่ติดๆกันนะโรคก็ติดต่อง่ายก็ต้องหาเป็นศูนย์ฟอกเลือดเฉพาะหรือเป็นห้องเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความ
ใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ห้องเดี่ยวใช่ไหมคะห้องความดัน
ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งในการบริหารจัดการ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคอะไรเลยช่วงนี้จะดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวสายพันธุ์หรือโรคอื่นๆอะไรมาใหม่เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยจะดีมากเห็นว่าช่วงที่เราป้องกันกันอย่างดีไข้หวัดใหญ่หายไปเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นคุณหมอติดเชื้อบอกว่าไม่มีอะไรจะคุยแล้วเพราะว่าช่วงนี้ไม่มี
แต่ตอนนี้มีฝุ่นแทนใส่แมสก็กันฝุ่นได้
จะมีฝุ่นอ๋อใช่ อาจารย์คะฝุ่นกับผู้ป่วยโรคไตนี่มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มันก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ทั่วร่างกายทั้งปอดที่เกิดเป็นปอดอักเสบมะเร็งอะไรเงี้ยของไตก็ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็เพราะว่าเขาอนุภาคเล็กนะคะอาจารย์แต่ว่า
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะเข้าใจว่าแค่กระตุ้นภูมิแพ้ระคายเคืองแค่ระบบทางเดินหายใจกับปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อือฮึ
จริงๆแล้วคืออนุภาคเขาเล็กแล้วเขาสามารถไปในทุก ส่วนของร่างกายได้
ใช่ค่ะ
ถ้าไปทางกระแสเลือดได้ก็ไปไตปอดหัวใจ อะไรได้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์นะคะฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพไตค่ะอาจารย์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่ไม่อยากเป็นคนไข้อาจารย์ค่ะอาจารย์
ก็หมั่นออกกำลังกายนะคะตอนนี้ต้องเน้นเรื่องการวิ่ง <chuckles> อยากจะช้วนมาวิ่งกันแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลป้องกันอย่างที่บอกนะคะอาหารการกินการรับประทานยาการอะไรนะคะ
โอ อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ก็1เมษามาวิ่งกันนะคะที่สวนเบญจกิติค่ะ
ค่ะฝาก 1 เมษายนอีกรอบนึงค่ะอาจารย์ค่ะวันที่1เมษายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เวลาสามารถสมัครได้แต่ว่าเวลาวิ่งก็เริ่มตั้งแต่ตี 5:30เป็นต้นไปมีการวอร์มอะไรกันนะคะสามารถเข้ามาร่วมทำบุญนะคะกับกิจกรรมของทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่าสมัครเพียงแค่500บาทเท่านั้นค่ะมีทั้ง3ระยะนะคะมีไม่ไหวก็
ค่ะ
1.8 ไปก่อนนะคะหรือว่ากลางๆก็3กิโลหรือว่าวิ่งพอได้ 5กิโลสบายๆค่ะฟันรันนะคะเสื้อวิ่งสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะใครสะสมเสื้อวิ่ง
5 กิโล ค่ะ กิมมิกก็สวยมาก <laughs>
สวย <laughs> ใช่นะคะแล้วก็มีของรางวัลต่างๆมากมายเหรียญก็สวยมากเลยนะคะยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือการเดินทางเนี่ยสะดวกมากค่ะเพราะว่า
มีรถไฟฟ้าที่หน้าศูนย์สิริกิติ์ค่ะ
มีรถไฟฟ้าข้างล่างถึงศูนย์สิริกิติ์ถึงเลยนะคะไปสะดวกมากๆยังไงก็สามารถสมัครได้นะคะสแกน
ค่ะ
QR Code ที่หน้าจอหรือว่า Search Google ได้เลยค่ะเรียกว่าวิ่งเพื่อสุขภาพเนื่องในวันไตโลกนะคะไปเจอกันวันที่1เมษายนได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะยังไงก็ฝากไว้นะคะไปเจอกันได้นะคะ1เมษายนสำหรับกิจกรรมวิ่งวันไตโลกค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะแต่แน่นอนค่ะสาระความรู้จะสับเปลี่ยนกันมาเป็นประจำในรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมเลยค่ะแล้วก็สามารถติดตามทางสื่อโซเชียลของเราได้ไม่ว่าจะเป็นทาง True ID นะคะ Facebook ค่ะ IG แล้วก็ทาง YouTube Channel TNN2 True Vision 784 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจุ้มจิ้มและคุณหมอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ